ระวังให้ดีก่อนใช้เลข แปดแปดแปด นะครับ แปดแปดแปด เนี่ยหลายคนเนี่ยเชื่อว่ากำลังใช้อยู่ใช่ไหมครับ บางคนใช้แล้วก็ดี บางคนใช้แล้วก็ไม่เห็นผลอะไรเลย บางคนใช้แล้วชีวิตแย่ลงด้วยซ้ำนะครับ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ แปดแปดแปด เนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยคือพระราหูนะครับ แปดสาม องค์เนี่ยก็คือพระราหู สาม องค์นะครับ ซึ่งถามว่าดีไหมนะครับ เอาตามตรง ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัทสเกลแบบใหญ่ๆพอสมควรเนี่ย แปดแปดแปด เนี่ยใช้ไปเถอะดีช่วยเสริมดวงชะตาได้นะครับ เรียกได้ว่าถูกกับดวงชะตาคนที่อ่าเป็นนักธุรกิจอาจจะมีบริษัทใหญ่มีสเกลธุรกิจที่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นพนักงานทั่วไปไม่ได้มีเงินพิเศษนะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่น ไม่มีรายได้พิเศษนะครับ เรียกได้ว่าทำงานแบบอ่าค่าแรงขึ้นกับชั่วโมงการทำงานนะครับ บางเดือนบางวันบางเดือนเนี่ยโอ้ยงานเยอะมากได้เงินเท่านี้ แต่บางวันบางเดือนโอ้โห งานน้อยมากก็ยังได้เงินเท่าเดิม แบบนี้ยิ่งคุณใช้คุณจะยิ่งเหนื่อยนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยใครที่จะใช้เลข แปดแปดแปด นะครับ ถ้าคุณมีสเกลธุรกิจที่สูง สเกลธุรกิจที่ใหญ่ใช้ไปได้เลยนะครับ ถือว่าดีเหมาะกับดวงชะตา แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้มีธุรกิจสเกลที่ใหญ่นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ